โย่สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรนะ
Free Fire ครับ
เอาดีๆแล้วไม่คอมกูค้างอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไปเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เอาแล้ว
อันนี้คือเล่นอะไรอ่ะ
ดันดันไป
อันนี้
อ่
ดันไป
โอ้ชิวๆดันสามคน
าง่ายง่ายง่าย
เออแค่นั้นแหละโอ้
อ๋อ
โอ้โหอย่างชิวอ่ะเกมอย่างง่ายเกมอะไรวะเนี่ย
ชิวๆจริงครับจริง
อ๋อมันเจี๊ยบ
นี่คือยากอะไรใช่ไหม
แต่ระดับ อันนี้คืออะไร
ไงทีนี้ เปิดกดเป็นบายอ่ะ
<laughs>
ไปไป
ไป
เอ้า
เฮ้ยมันไม่เริ่มใหม่เว้ยมันไม่เริ่มใหม่มันไม่เริ่มใหม่
นั่นแหละ
ดีดีดี
ต่อไป
ไป
เออ
อ่
เออ
ง่ายๆชิว
า
ของแทนแหละ
อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs>
ๆโดดไม่ได้โดดไม่ได้มึงบังหัวกู มึงบังหัวกูอ่ะ
โอเกมอย่างชิวอ่ะ
จริง
นี่แหละดัน
ๆไปนู่นนะเย้ยเย้ยจะขวางทางไหม เราไปฝั่งนู้น ไม่ใช่
ดันไปดันไป
นั่นแหละน้องสวยมาก
เออนั่นแหละ
โดดไปถึง
เลย
โดดไปไม่ได้
หายละ เออสวย
เออดันไปดันไปฝั่งนู้นดิ
อ๋อ
ดันไปฝั่งนู้นดันไปฝั่งนี้ดันไปฝั่งนี้กูข้ามไปไม่ได้
อ๋อ
ดันมาดันมา เออ
ดันดิ
น่าจริงจริงเจ้า
เออไป
อ่า
เกมง่ายๆเลยมือเดียวก็ผ่าน
เออเกมง่ายๆเล่นมือเดียวก็ผ่านเฮ้ย
เกมมันเล่นได้มือเดียวไอ้สัตว์
ง่ายๆน้องเกมง่ายจัด
ไปวะน่ะ
อะไรวะเนี่ย
ที่อะไรอ่ะเรารวมตัวกันหน่อยทำไมเป็นงั้นน่ะ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมขยับไม่ได้อ่ะ
กูคืออะไรเนี่ย
กดเหรอ
ก็บอกคืออะไร
ไม่รู้ อะไรวะ
กดปุ่มแล้วมันไม่ขยับเลย
เราต้องกดพร้อมกัน
อ๋อกด
ใช่ไหม
W นะ
กด W ดิ เออ
นั่นไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้จัด
ข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า โดดโดดโดด
อีกนึงอีกนึง เดินเดินเออ
เออ
โดดพร้อมเดิน
โดดโดด
สองสาม
อ่า
เดินดิเดินดิเดินดิ
โดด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 
เดี๋ยวเฮ้ย
อ่ะรอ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 
โดดโดดโดด
โดดโดดโดด ไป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  ใจเย็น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  โดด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 เอ้ยไม่ไปอ่ะไอ้เหี้ย
ใครไม่กดอ่ะใครไม่กด
ใครไม่กดวะใครไม่กดวะโดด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 
พวกมึงอ่ะ โดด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 
โดดโดดโดดเออ
โดดโดดโดด
เออ
ไปไหนต่อ นู่นนู่นฝั่งนู้น
หน้าเนี่ย
มาเดินดิ
เดินดิโดดโดดโดดเดินโดดเออ โดดดิ
เรามาไปฝั่งนู้นก่อนเรามาไปฝั่งนู้นก่อน โดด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 เดิน โดดเอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยใครไม่โดดอ่ะ
อะไรอ่ะใครไม่โดด
ใครไม่โดดผมกดโดดค้างเนี่ย
ใครไม่โดด
เฮ้ยได้อยู่
เอ้ยมันมี checkpoint เว้ย
เดิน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  เดิน
ไม่โดนวะ
เดินดิ
เดินอยู่เนี่ย
กูเดินอยู่เนี่ย
อีกคนนึงอีกคนนึงเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยใครเนี่ย
กูกดแล้วน้องกูกดแล้วเนี่ย
อ๋อกดต้องกด W เหรออ๋อ
W เหี้ย เอาอะไรวะ
อะ
ถูกแล้วถูกแล้ว โดดโดดโดด
เออ
โดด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 เอ้ยโดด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 
เดิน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 อีกนิด
โดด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 
โดดโดดโดด
โดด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 เออไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
โดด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 เออโดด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 เออโดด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 เออ
เป็นไง
เออ
เดินดิเดินดิ
โดนเฮ้ยใครไม่เดินวะ
ชิวชิว
โอ้โหแม่เกม
จริงครับจริง
กูแยกร่างเถอะขอร้องละ
ดิเออ
ร่วง
นั่นลงมาก่อนน้อง เราต้องขึ้นไปพร้อมกัน3คน หรือเปล่า
ไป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  เอ้ย
อ๋อต้องอยู่พร้อมกัน3คนเท่านั้นนี้
มันอันนี้คืออันไหน
ให้มันลงให้มันลง
อ๋อ
ลงเพื่อ
เพื่ออะไร
อ๋อ อ๋อกระโดดกระโดดกระโดดเออกระโดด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 เออ
อ่า
โอ้ชิว
ไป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 เอ้า
น้องเอ้ย
โอ้ย ปีรันดิเห็นเวลาเนี่ยด้านขวาบน
เอ้ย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 บางกูอะบางกูอะ ลงมาลงมาลัดดิลงมาลัด
ดิ
น่ะมึงเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เอ้ยหน้ามึงก็ถกไอ้ควาย
อะไรมึง เอาไป
อ๋อ
ดูใกล้ไป มึงเหยียบหัวกูอ่ะมึงเหยียบหัวกู
เกิดอะไรวะ
อะไร
ไม่
อย่าโดดดิ เดี๋ยวไม่ใกล้ ไป
หน้ามึง มึงเหยียบมึงเหยียบมึงเหยียบหัวกูไอ้เหี้ย
กูไม่เหยียบหัวมึงเมื่อกี้กูโดนชนหน้ามึง ไปไปไป เอ
อ่
อยากอะไรวะยากอะไรวะ
ก็นาทีกว่ากับ2 นาที ทำอะไรกันว่า
ใช่ต้องลงพลัง
ใช่น้อง
เลเวล6เฮ้ย
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อให้มันชนนี้ให้แตก รถนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
จะเร็ว
อย่าเหยียบหัวดิอย่าเหยียบหัวดิอย่าเหยียบหัว
ใครวะไอ้เบ้งโดดไม่พ้นวะ
รีเฟก
เฮ้ย
ช้าเกิน
น่า
เฮ้ย อยู่ข้างหน้าไปไปอยู่ข้างหน้าไป ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่ใช่ละไอ้
โลเอ้าโอ้โห
น่า
เอาไปไป
มันต้องห่างกันหน่อย
อ่า อ่า
เร็วเร็วเลยวะ
อ่า
จบแล้วเนี่ย ไปไปไป
โคตรเก่งไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
จริง ยกไป
อะไร
ให้ได้7เลขจะมาแบบ
7เลขคืออะไรอ๋อ เลข7ไม่หมดเลย
เฮ้ยเกมมาล็อกเลย เอากูหลับ กูหลับ
เอาตีหลับอะไร
ไม่รู้ อ๋อ
กูหลับเลย
7น้อง7ไม่ถึงอีก อ๋อ7อ๋อ นั่นใคร
เอ้า
นั่น
ด้วยว่าเจ็ดอ่ะ
อ้าวกูเจ็ดแล้วนะ งั้นไปดิ โดดโดดโดดไปโดดไปมาเรียง
ให้มันรีกันให้มันรีไปเออ
ไปไป ไป ตอบแล้ว หกเจ็ด เออหก เออ
ปาล์ม
เหลือกูคนเดียวไอ้สัตว์วัน
เราหกเราหก เออ
สวย
ง่ายๆเดี๋ยวมาแบบ
โอ้โหไม่ได้เรื่องนะเนี่ยแบบนี้10 นาทีแล้ว